สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ก็วันนี้เราจะมา
ทำ
ทำ
บัวลอย
ใช่ค่ะทำบัวลอยนะคะบัวบัวนกคำเสาสามตัวจะลอยขึ้นแล้ว
บัวลอย
<laughs> ใช่ไหมบัวที่บ้านอะบัวลอยใช่ไหม
อืมหมายใจ
แต่เป็นบัวซะ
วัวอ๋อหวานช่างอะ
บัวเลิน
วัวเดิน
<laughs> ทำให้น้องคำสองงงนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องหนุ่มกับน้องคำสาวจะมาทำขนมไทยเนาะขนมไทยแล้วก็บัวขนมไทยบัวลอยเนาะแล้วก็คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะทำเอ่อขนมที่แม่ขายตอนเป็นสาวๆนะคะ ว่าเมื่อก่อนนะคะแม่ทำขายนี้จะอร่อยไหมนะคะ น้องหนุ่มก็อยากชิมเนาะเมื่อก่อนเมื่อก่อนอ่าทำขนมที่เป็นลูกเป็ดลูกไก่ลูกอะไรแบบนี้ปั้นแล้วก็ ขายแบบนี้นะคะ ก็ให้แม่ทำให้กินดูนะคะส่วนเราก็จะทำบัวลอย <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ก็ไปรับชมเลยนะคะบัวลอยเราสองคน จะอร่อย เหมือนที่ไทยไหมนะคะ ไป <laughs> ไป ไป ไปเอาบัวสามตัวที่ไหนมาลอย
ไปกินยาอยู่
<laughs> กินยาอยู่ไหน
กินยาที่กลางหน้า
ค่ะก็อันนี้นะคะนี่คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ ที่แม่นะคะแม่ไปสีแล้วนะคะ ไปไปโม่มานะคะ คือตอนแม่ทำข้าวข้าวแอบข้าวแอบเนาะข้าวแอบตอนออกพรรษานะคะ ก็เลยเหลือไว้ให้นะคะ แล้วก็เราจะมาทำบัวลอยเนาะเหลือไว้ให้ทำบัวลอยนะคะ ก็อันนี้จะทำเอ่อ สีขาวบ้างนะคะ แล้วก็สีเขียวบ้างนะคะ ส่วนแม่เนี่ยจะทำแบบเอ่อเป็นเป็ดเป็นไก่อะไรประมาณนี้นะคะ แป้งข้าวเหนียวเนี่ยเราเราไม่ซื้อเป็นถุงนะคะ เพราะว่าเออคือ อะไรนะ เราเอาข้าวเหนียวของเรานี่นะคะแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะแล้วก็เอาไปโม่นะคะ ถ้าไม่อยากทำแบบนี้ก็ไปซื้อก็ได้นะคะ ไปซื้อที่เขาเอ่อนำเข้าจากไทยเนาะนั่นก็มีขายอยู่นะคะ ทำสองจาน ข้าวซอยที่ปลาสีเขียวอะ
อืม
อันนี้อันนี้น้องหนูจะทำสีขาวอย่างเดียวนะคะ คือเราไม่มีดอกอัญชันเนาะเราก็เลยแบบว่าเอ่อทำสีม่วงไม่ได้นะคะ จะเปลี่ยนไหม <laughs> สาวจะรอน้องคำหนุ่มทำครั้งแรกนะคะ ทำทำครั้งแรกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เหมือนต้องใส่น้ำทางอินเดียเนาะ
อืม
นี่มันมันที่แข็งไปอินสนอมาเสียอะไรเองนะ
เออกดใส่แท่งละ
อันนี้คือสีเขียวนะคะ เฮ้ย
เขียวอ่อน
โอ้โหเละแล้ว เฮ้ยสีขาวเมา ก็จะตัดเนี่ย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะปั้นนะคะ
เนี่ย
เออหนูจะว่าแต่เขามันแต่ เออ แต่มันจะกับปั้นแจนเลย จิ้วจิ้วจิ้วนี่เราก็กำลังจะปั้นจะปั้นเสร็จแล้วนะคะน้องกับสาวเป็นเป็นลูกอะไร <laughs> ฮะ
ขนมบัวลอยก็
ดูกี่สักเหรอ
นี่
อันไหนไหน เป็นอะไรนะ
ก็ขี้
<laughs>
เป็นเมื่อวานกันนั่นน่ะ
นี่ก็
เป็นนี้สักเนี่ย
อุ้ยตัวแล้วให้ไหม ไทยร่างของเรา
สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมากไหม
สนุกมากเลยค่ะ
ทำท่าดีใจหน่อยจ้า
อืม เอ้ยก็ยาก
เอามีสองสีเองนะคะ
นี่ก็ของอุ้น
นี่นะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังจะทำ เอ่อ ปั้นเป็ดไก่นะคะ แม่เคยทำตอนสาวๆเนาะทำขายนะคะ แม่ ตอนนี้แม่อายุกี่ปีแม่ทำขายนี่
สิบปีเลย
สิบปีแย่ กะคำเสาก็หรอ
อืมน้อยคำเสาน้อยเฮ็ดข้าวซอยน้อยก็เฮ็ด
เขาแสดงก่อนแค่ละ
ข้าวพื้นก็เฮ็ดข้าวน้ำพอกก็เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดมา
เด็กกว่าน้องคำสอนนะคะ ตอนแม่ทำขายนะคะ
เป็นปีจองอาทิตย์
ปิดจองมาก่อนให้ขายอ่ะ
อืม
อ๋อ ตอนแม่ปิดเรียนนะคะ ปิดเรียนไปโรงเรียนแล้วก็ทาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็แม่ก็จะมาทำขาย อัน อันนี้ก็คือแม่ขายอ่ะ
หาหาหมูหาสิบตังค์อะนะ
ฮา ฮามัว
อืม
อ๋อ ฮามูห้าห้าสิบสตางค์นะคะ แม่เอาแม่ขายที่เหมือนหน่อยอะเหรอ
เนี่ย
อืม
แม่แม่เป็นแม่ค้าตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ ห้าสิบ ขายห้าสิบสตางค์เองห้าสิบสตางค์ไม่เป็นกำตังเป็นใจเงินมันเจีย
เงินย่อย
เงินย่อยอะ
อืม
เงินย่อยนะคะ ใช้ตังแบบแบงย่อย อันนี้คือน้ำตาลแล้วก็ เออน้ำตาล ไม่รู้ไม่รู้ว่าแม่จะทำออกมาอร่อยไหมนะคะ คือต้องลองชิมดูนะคะ คือน้องหนุ่มแม่บอกเลยน้องหนุ่มก็เลยอยากกินนะคะ ก็เลยแบบว่าให้แม่ทำให้กินนะคะ <laughs> คนรอกิน ปันข้าวสารที่ปันจัง
หมอหมอปันช่างชิเจอ
ปันไก่
ปันมันมันกันละ
อืม
ปันปันโบออกมาเต็นเนอปันโบเหมือนข้าวเสาเนี่ย
เออ เออ ของมันละลายตอกอะ
อารมณ์หลายๆหรอโอ้ไม่จะแข็งๆอะแล้ว
ไปทางอ่ะ
ใช่
นี่นะคะแม่กำลังทำไม่รู้ว่าจะทำ ถ้าทำอะไรแม่ไม่โต๊ะอันเดียวแกอันเดียวนี่ห้าสิบสตางค์อ๋อห้าสิบตังค์อ่ะ
ข้าวมันโอเน่ใช่ อืม
หนึ่งเป
อุ่นเนาะ
เอาใส่ข้าวเปียงอิน
ใช่ครับเป็นอีนะ เดี๋ยวเพื่อนจะกลับปันมันแจนมา เมที่ปันออกมาสักเนี่ย
เปียด
อันนี้เปี๊ยบ
กวนห้องไก่ นอก นอก
อันนี้คือเปี๊ยบเลยครับสาว
อันนี้เป็น
อันนี้คือเป็ด
นี่เป็นนอกเราช่วยอะไร
เป็ดของแม่ ก็สอนที่ปารีสมันโบกอ่ะ
สองกันนี่นี่ใส่จืด
อันนี้คือเป็ด
อันนี้เป็นเตรียมเดือด
อันนี้เป็ดสังแม่ตัวสอนที่ปารีส
มันบัว
ปันบัวปันบัวนะคะ นี่แม่ได้มาอีกตัวแล้ว
อันนี้เป็นชัดเจนก็
ไม่ได้เป็ดสัง
เป็นหมู
หมูสมัจีค่ะ อันนี้คือหมู อันนี้คือเป็ด เมื่อก่อน ขนมเมื่อก่อนเป็นสังเนี่ย
แล้ว
เป็นเล่าอ่ะ
ของอุ้มกันจ้ะ
ใช่เลย นี่นะคะก็เรามาจะต้มบัวลอยแล้วนะคะ วู ดู แม่โคของเราก็น้องคำสาวนะคะ นี่ อันนี้สุกแล้วไหม ที่มันพูขึ้นมาเนี่ยลอยขึ้นมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไปทางกันหนอ
อืมกุ้มสุกเรียนเนาะ
ใส่ไปทางกันเนาะ
ลูกลุงเหรอ
อะโลสักสวยเถอะเลย
เฮ้ยหวังกันเนาะ
ฟองแน่
ของสมาซาเจอันนี้ละบัวลอย
ให้จื้อเหอะ
ปนบัวใจอยู่ไหม
ก็ เกิดตั้งตาก็เห็นนั่นตา
มันยังกันด่ะ
อะโลกูยังตีเย็นนะจะก้อยเนาะโหน่าสักก้อย
เอออะไร
อันนี้เละอีกแล้วนะคะ
ไหวอ่ะ
เออเป็นถ้าใช้ตัวหนู
หูนอมันไหน
ใช้ตัวต้องหอดหนู
เปิดใส่น้ำมันกา เอาน้ำมาใส่กันนะเนาะเออ
เออใส่น้ำ อันนี้เนาะเหนียวอ่ะ
นี่เนาะ <laughs> อันนี้พังอีกแล้ว
ใช่เนาะ
ไม่ใส่นะสิมันกวยอะเหรอ
ปือเปียนะ
เออเอาแปะขยะเออ
เอาจังจังจางเนาะ
ใช่ปะ
อ๋อ ตำเนี่ยเดี๋ยวตั้งหลัง
สาวๆเป็นไงบ้าง
น้ำบัวนี่ไง
เกือบจะไล่กินก็เละอีก <laughs> ตั้งหม้อ
น้ำบัวนี่เลย
เออเออ
ตั้งหม้อทำใหม่อีกรอบนะคะ พังแล้วพังอีก
มันเป็นน้ำสีแดงนั่นนั่นมันมัน
กว่าจะได้กินนี่หนอมไงเนาะ
อืมง่าย
มันเดี๋ยวจะได้กิน
ถูกอ่ะ
มาผูก
อืม
ตามเขาเลย
วันนี้ไม่ได้กินนะ
มั่ว
ตามเขาเลย
ค่ะก็ตอนนี้นะคะบัวลอยเราก็ไล่แล้วนะคะนี่นะคะ อันนี้เราทำใหม่นะคะ <laughs> ก็โซก็โซเซก้อย
เออ หนู หนุ่มอ่ะมาออกแล้ว
ให้เอามาแหว่ง
ทำพังทั้งสองคนนะคะ อันนี้คือเราจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ นี่ใส่น้ำตาลนะคะ จากที่หวานหวานเนาะ
มัน
หวานนะ อันนี้คือกะทินะคะ ใส่กะทิสดนี้เลย เอาเกลือมาใส่อินกันเนอะ
เกลือ
ดูว่ามันใส่ปะ
จิ้มด้วย
นี่ใช่ไหมเฮ้ยเหนียวเหนียว เว้ยทำไมมันเหนียวแบบนี้ เฮ้ยเหนียวเหนียวครับสาวครับ เหนียวเหนียวครับสาว
เจ๋ไว้หึงอ่ะ
ฮะ
เจ๋นำไว้หึงนึงอ่ะ
เพียว
มัน
อุ้ยมันลอยเราทำไมมันเป็นแบบนี้
เช็ดชนค่ำ
อร่อย จะเป็นจีวันเนาะ
ที่ไรยังมาวนลอยอ่ะ อืมมันจะเนี่ย
ไป
หวานเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ถึงหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็อร่อยอยู่นะ หวานอยู่เนาะ
หูไปไหนมือ
หืม
อ๋อไหวอ่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวหนัก
ก่อน ก่อนจะไล่กินนะคะโอ้ขนมไทยเนี่ยทำยากเหมือนกันเนาะถ้าทำไม่เปลี่ยนนะคะ
เอาทำเป็นเหนียวนิ่งมันนี้นะ เอา
อืม อร่อยเหมือนกันเนาะ อร่อยเพราะอะไร
อ๋อกะทิ
เอาไอ้
กะทิอร่อย
อร่อยเพราะกะทิเองนะคะ อืมหวานอยู่เนาะ
มาเราหวานเด็ก
พี่ว่า อืมอืมมันสู้เนาะ อย่างมาก
มา
หาได้จากสิ่งนี้จากอาสาวันนั้นเนาะ คือทำจริงเนี่ยไม่ง่ายนะคะ ไม่ง่ายอย่างที่เราดูในโทรศัพท์เนาะใน YouTube นะคะ
เลย
อืมอร่อยเหมือนกัน
มันโตกว่าช่วงช่วงนี้นะ
แล้วก็มันช่วย ก่อนเราจะได้กินก็ค่ำเลยนะคะเนาะเพราะว่าเราทำพังไปรอบนึงนะคะก็จะได้กินก็ค่ำเลยเพราะว่าเอออันที่เราอันที่แม่ทำนี่เรายังไม่ได้กินนะคะเพราะว่ายังนึ่งไม่เสร็จนะคะไว้น้องหนุ่มจะถ่ายทำให้จะถ่ายทำให้ดูพรุ่งนี้นะคะว่าเออหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะคือ <laughs> บัวลอยก็อร่อยอยู่นะคะอร่อยเพราะกะทิ <laughs> ที่ที่จริงอ่ะเขาต้องใส่เอ่อข้าวเจ้าด้วยเนาะแต่เราไปใส่ข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะก็เลยแบบ เละ เละเละอีกแล้วทำอะไรก็เละ <laughs> ผลงานที่ปั้นเป็ดไว้ไปดูสิว่าจะสวยแค่ไหน <laughs> แต่เราก็มารู้วันนี้นะคะก็เมื่อวาน
นะ อ่ะอ่ะ
<laughs> อยู่ออกมาเลย จางเลย
ทางดีอะ
<laughs> เป็นเปียดอยู่อ่ะ
จะ แคบไปแคบยอมชี้ทางนั้นเนี่ย
<laughs> นี่นะคะหลังจากเรากินบัวลอยตอนกลางคืนเสร็จนะคะตื่นเช้ามาเอา นี่อันนี้เราต้มไว้กลางคืนก็กลายเป็นแบบนี้เลยนะคะหมูพี่ไหนหมูหมูไหนหนึ่งเปี้ยเลย
หมาหูรอเด็กก็ยัง
<laughs> นี่กลายเป็นแบบนี้เลยกินไม่ได้นะคะคือมันแข็งเนาะเราแบบว่าเอาแป้งข้าวเจ้าผสมเยอะไปหน่อยนะคะเนาะ ตอนแรกผสมแป้งข้าวเหนียวก่อนเนาะแล้วก็มาทำแบบแป้งข้าวผสมแป้งข้าวเจ้าอีกโกมันไม่ ออกมานั่นน่ะที่จริงก็ออกมาแบบนี้
มันก็ถึง
<laughs> จากที่กิน <laughs> นี่นะคะก็ เราทำบัวลอยครั้งแรกเนาะเหมือนเราฝึกทำอาหารอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยแบบว่าบัวลอยเราเป็นยังไง
พังหมด
<laughs> ต้องทำรอบสองนะคะเนาะ เหมือนเราฝึกทำอาหารเนาะถ้าพี่พี่ เอฟ ซี อยากให้เราทำอาหารอะไรนะคะก็คอมเมนต์มา ได้นะคะก็ เราทำครั้งแรกเองเนาะถึงแบบว่า ครั้งแรกพังก็ทำครั้งที่สองก็กินได้ <laughs> แต่ว่าเรากินครั้งที่สองในร้านอยู่อะ
อัน
หวานนะคะอร่อยนะคะ
หวานเพราะกะทิ
หวานเพราะเลยนะ
เพราะกะทิ
<laughs> หวานเพราะกะทิเองนะคะค่ะก็สำหรับที่นี้เราสองคนก็จะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
สั่น
ให้น้องหอมหนุ่มเลย
<laughs> ให้ยังก็ให้ยังก็
ให้น้องหอมหนุ่ม
ไว้แหงไว้แหง
ให้น้องหอมหนุ่มเลย
ไว้แหงเลย
ให้น้องหอมหนุ่ม
ให้น้องคำหนุ่มเสียงตุงด้วยนะคะน้องเอาเสาด้วยนะคะ น้องเอาเสาพูดพูดน้องคำหนุ่มว่าน้องคำหนุ่มแล้วนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายฮะสวัสดีก็
พี่ เออว่าพี่ก็
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วรอบหน้าเราจะทำอะไรดี
ทำวัน
ทำวันนี้เทง
เออ เออ